สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเกษตรกรนะครับ ผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ร้านทรัพย์โสภณนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆคนเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับผม ก็ พยายามนะครับผมจะทำคลิปดีๆ แบบนี้นะครับเกือบทุกวันนะครับแล้วก็ จะมีสินค้านะครับเป็นเครื่องยนต์การเกษตรมือสองนะครับ หลากรุ่นหลายแบบนะครับหลายสไตล์นะครับเพื่อตอบโจทย์ของ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ ต้องการใช้เครื่องประมาณกี่แรงนะครับงบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ มีสินค้าดีๆนะครับเป็นเจ้าเครื่องนะครับยี่ห้อไทเกอร์นะครับเป็นเครื่องเลียนแบบคูโบต้า11แรงนะครับผม ย้ำนะครับเป็นเครื่องเลียนแบบนะครับผม แต่ว่าเป็นเครื่องมือสอง ที่สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเครื่องนี้ เป็น11แรงม้านะครับ ตรงรุ่นเขาเลยก็คือไทเกอร์นะครับรุ่น TGD นะครับผม รุ่นนี้ก็ เหมือนคูโบต้าทุกอย่างนะครับแต่เป็นเครื่องเลียนแบบนะครับผม แล้วก็ได้มาตรฐานมอก.นะครับ รุ่นนี้ความพิเศษจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเขาจะใช้ลูกปืนเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วลูกปืนข้อเหวี่ยงลูกปืน balancer จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นความทนทานและความคงทนก็ จะใช้ได้นานกว่ารุ่นเครื่องเลียนแบบรุ่นอื่นนะครับแต่เรา ไม่ได้บอกชื่อนะครับคืออันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม ก็เครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับฝาสูบยังไม่เคยถอดนะครับ ปั๊มยังไม่เคยถอดเครื่องตัวนี้โดยรวมนะครับอยู่ที่80%นะครับ เป็นงานดิบเลยนะครับจากบ้านลูกค้าแบบนี้มาเลย ดินฝุ่นยังอยู่ครบแบบนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวมารีวิวฟังพร้อมๆกันครับเพราะว่าเครื่องเสียงดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมทดสอบกำลังแล้วนะครับเครื่องตัวนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็ ใช้ดูดน้ำนะครับแล้วก็ เข้าสวนเข้าไร่นะครับก็ไม่ต้องกังวลมากสำหรับเครื่องนี้นะครับ เพราะว่าโจรก็จะ ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่เพราะเป็นเครื่องเลียนแบบนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเครื่องนี้ อยู่ที่นะครับ 14,900 บาทนะครับ 14,900 บาทเท่านั้นไม่พอนะครับ เรามีโปรโมชั่นอีกวันนี้นะครับ แถมสายพานพัดลมนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับ ของแท้กันเลยครับมูลค่าเป็นร้อยนะครับเราแถมให้กันเลยวันนี้สำหรับวันนี้คลิปดีๆนะครับ สำหรับเจ้าไทเกอร์11แรงนะครับเครื่องเลียนแบบตัวนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับเครื่องนี้ เป็นทางเลือกของทุกท่านนะครับที่กำลังมองหาเครื่องกำลังเยอะแต่ราคาไม่สูงมากนะครับก็ต้องเครื่องนี้เลยนะครับผม รอบสโลนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นปกตินะครับ เรามาเร่งกัน รอบสโลนิ่มนะครับ ครับรอบสโลนิ่มนะครับแรงกระชากดีนะครับเครื่องไม่หลวมครับ ท่านใดสนใจนะครับจัดส่งในทั่วประเทศไทยนะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่จัดส่งในทั่วไทยนะครับ เริ่มต้นที่900 บาทนะครับถึง 2,500 บาททั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับเจ้าไทเกอร์ตัวนี้ก็เหมาะกับงานตั้งสูบน้ำนะครับงานสวนงานตั้งทิ้งนะครับ ไม่ค่อยจะล่อตาล่อใจขโมยเท่าไหร่นะครับ ก็พร้อมใช้งานกันเลยสำหรับเครื่องนี้เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ089 246 2253นะครับ089 246 2253นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ